ไปไปกันไว้เรา ซัมมาเรเทเมาทุกวินาทีมีค่าเราออกมาล่า
What's up? What's up?
สีเทา รินมารินรินเมา
Let's go.
โปรยไปด้วยแบงเทา
Hey, okay, I one, two, hey, one, two, three, go.
ซัมมาเรเทเมาทุกวินาทีมีค่าเราออกมาล่าราตรีสีเทา รินมารินรินเมาโปรยไปโรยแบงเทาถ้าคืนนี้เมียไม่ว่าเราปล่อยให้มัน
What's up?
เช้า
ยันเช้า ยันเช้ายันเช้าออกมาด้วยคืนก็ต้องยันเช้ายันเช้ายันเช้าออกมาด้วยคืนก็ต้องยันเช้ายันเช้ายันเช้าออกมาด้วยคืนก็ต้องยัน ยันเช้ายันเช้าออกมาด้วยคืนก็ต้องยันเช้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอเสียงดังให้ตัวเองอีกหนึ่งทีได้ไหมฮะ สุดยอดมากนะวันนี้เรามาเคาน์ดาวน์ด้วยกันนะครับทุกคน นี่ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะฮะ อีกไม่กี่ชั่วโมงนะฮะ ไหนที่นี่ใครโสดชูมือขึ้นมาสูงๆหน่อยได้ไหมฮะ คืนนี้ใครโสดขอเสียงดังๆหนึ่งทีได้ไหม โอเค ดี เจ let's go เอ้ย.